青い信号は走り出したら止まらないぜ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะฮะจะมีการตัดเกรดบอลถ้วยถัดไปเนาะ แต่พอดีว่าบอลมันไปหน่อยนะฮะ ก็เลย delay ไป1วัน <laughs> นั่งดูบอลเนาะ เมื่อวานบอลอย่างมัน โอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะ อาจจะไม่มีข่าวทางหน้าประกาศนะฮะ อาจจะนะแต่ถ้าเกิดมีข่าวอะไรเพิ่มเติมก็จะมาไลฟ์หรือทำคลิปนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับเราไปตัดเกรดตัวละครบอลถ้วยที่กำลังจะเข้ามานะฮะซึ่งแน่นอนว่าเป็นประจำทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ถ้วยนี้นะครับผมแทบไม่ได้เล่นเลยเอาจริงๆไม่ค่อยว่างขี้เกียจด้วยแต่เดี๋ยวจะลองออโต้สักหน่อยแล้วกัน ก่อนหมดเวลานะฮะ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าตัวละครที่เราสามารถใช้ได้ ในถ้วยถัดไปหลังบ่าย 2นี่แหละ ซึ่งมันมีตัวละครเก่งๆหลายตัวทีเดียวนะฮะมาครับก่อนที่เราจะเริ่มทุกอย่างนะครับก็อย่าลืมครับร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับสปอนเซอร์ช่องผมนะครับรับบริการเติมเกม Captain Tsubasa Dream Team นะครับก็แน่นอนว่าร้านนี้นะครับมีความปลอดภัย 100% นะครับจดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้องนะครับเติมเกือบทุกเกมนะครับหากคิดจะเติมตังค์นะครับก็อย่าลืมครับร้าน The Hunt Shop Game Mobile นะฮะพร้อมให้บริการเสมอ 24 ชั่วโมงนะฮะ ก็เรียกได้ว่า เป็นสปอนเซอร์กันมาอย่างยาวนานน่าจะรู้กันอยู่แล้ว มาเอาไอตัวตุ๊กตุนขึ้นมาก่อน <laughs> ลืม ต่อมาครับหากใครต้องการฟาร์มเนื้อเรื่องนะครับก็อย่าลืมร้านของแอดมินพานุแอดมินจากเพจหลักครับ ก็บริการมากว่า 5 ปีนะครับปลอดภัยแน่นอนครับราคาก็ไม่แพงนะครับเนื้อเรื่องครับ350 บาทอีเวนต์300 raid 250ครับและ Battle Pass 400 นะฮะ ดำเนินการจบภายใน 2 วันถือว่ารวดเร็วทีเดียวนะฮะ และแน่นอนครับ Facebook ด้านล่างเป็นช่องทางการติดต่อ QR Code อยู่ซ้ายบนนะครับรวดเร็วว่องไวปลอดภัยนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการนะครับและสุดท้าย ID ดองบอลครับ ผมขายเองนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับหากใครต้องการ ID ดองบอลติดต่อมาได้ตรง Facebook ด้านล่างรูปภาพนี่นะฮะ มาครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเราไปดู การตัดเกรดตัวละครแน่นอนว่ามันจะมีตัวละครบางตัวนะฮะที่ เคยเข้ามาในบอลถ้วย และก็มีบางตัวนะฮะที่ยังถือว่าเป็นหน้าใหม่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็สำหรับการตัดเกรดตัวละครเหมือนเดิมครับคือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับและรอบนี้นะครับจากคำแนะนำของคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับก็อยากจะลองเปลี่ยนปกติผมจะเรียงตามสัญชาตินะฮะอันนี้จะเรียงตามตำแหน่งบ้างนะครับ goalkeeper นะครับ defense นะครับ แล้วก็กองกลางแล้วก็กองหน้านะเรียงกันไปนะฮะ เริ่มกันที่ goalkeeper นะฮะ goalkeeper ครับรอบนี้มี3ตัวนะครับและเป็นทั้ง3ตัวนะครับเป็นตัวละคร ที่เรียกได้ว่า เคยลงสนามมาแล้ว เคยเข้าบอลถ้วยมาแล้วมาดูกันที่ตัวแรกนะครับ muller ครับ muller ครับเป็นตัวละครที่น่าจะใช้ง่ายที่สุดและเป็นตัวละครที่สามารถ ฟูได้ตลอดเวลาครับแต่ได้มีเงื่อนไขนะครับคือคุณต้องลงทีม ยุโรปล้วนๆถามว่าต่อถ้วยนี้มันทำได้ไหมได้นะครับได้นะครับ9ตัว10ตัว11ตัวทำได้นะฮะเพราะฉะนั้นครับ muller บอลถ้วยครั้งนี้นะครับน่าจะเป็น goalkeeper ที่น่าใช้ที่สุดนะฮะแม้ความสามารถจะไม่ได้ OP มากมายเหมือนโก 2-3 รอบที่ผ่านมานะครับ จัดไป muller นะ ต่อมาครับซีโน่เฮอร์นันเดสนะครับซีโน่เฮอร์นันเดสนะครับเป็นตัวละครที่เคยลงบอลถ้วยมาแล้วเช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นตัวละครยุโรปเหมือนกันนะฮะเขารอบนี้มาเป็นสีเขียวของรอบนี้ก็คือซีโน่นะฮะ ก็มีความสามารถที่คล้ายๆ muller ก็คือ full ได้แบบ มันก็ไม่ถึงกับตลอดเวลานะแต่คือมันจะ full ครึ่งหนึ่งเมื่อลง สายทักษะ5ตัวนะฮะแล้วก็เมื่อพลังงานใกล้หมดนะครับ จะบวกพลังท่าไม้ตายอีก 25% ส่วนตัวนี้เป็นตัวละครที่มีพลังใกล้เคียง พอๆกับ muller แต่มันมีจังหวะที่อ่อนกว่าก็คือมัน full ยากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นเกรดมันก็จะต่ำลงนะฮะ muller ทำไมไปอยู่ตรงนั้นนะขอโทษทีนะครับใส่ผิดที่นะฮะ นะครับ ซีโน่ครับ rank B นะฮะและต่อสุดท้ายครับ ใครชอบเล่นหวยนะ <laughs> ใครชอบความเสี่ยงนะฮะก็อย่าลืมครับ ยามาดะครับพร้อมให้บริการเสมอยามาดะนะครับเป็นตัวละครที่ มีความสามารถใกล้เคียงกับ muller แล้วก็ซีโน่นะฮะเพียงแต่ว่าโอกาสที่มันจะเก่งเท่าเนี่ยประมาณ 30% 30% นะฮะก็คือโอกาส 20% นะครับที่จะเพิ่มพลังท่าไม้ตายครับ แต่ว่ามันจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวละครอย่างยามาดะเนี่ยมันจะมีเพิ่ม critical นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าคิดจะใช้จริงๆ ก็อาจจะไม่เหมาะมั้งคือ goalkeeper ต้องมีความแน่นอนถูกไหม แล้วก็จบไปนะครับสำหรับ goalkeeper 3ตัวครับ มาดูกองหลังก่อนนะครับ กองหลังนะครับ ไล่เรียงไปที่ตัว Battle Pass นะครับ ตัว Battle Pass ครับ ตัวนี้นะฮะลงตัวจริงบอลจัดอันดับได้เลยนะครับ แน่นอนว่ามันต้องขึ้น rank S อยู่แล้วครับ พลังเนี่ยอยู่ระดับ top แน่นอนฮะ และเป็นตัวที่น่าใช้มากๆครับ หากใครเติม Battle Pass นะฮะ ก็เอาตัวนี้ไปช่วยในแนวรับได้เลยนะฮะ รอบนี้กองหลังเก่งๆหลายตัวนะฮะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งสำหรับญี่ปุ่นกองหลังนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครอย่างอูราเบะครับ อูราเบะครับมีความสามารถที่ถือว่าใช้ได้แต่ไม่ได้ดีมากเมื่อเทียบกับกองหลังตัวอื่นนะครับ ตัวละครนี้นะครับ จะเก่งเมื่อลงเป็นตัวสำรองนะฮะ หากคุณต้องเล่นบอลถ้วยและตีบวก4นะฮะ และ คือคุณต้องตีบวก4อ่ะใช่ไหมมันจะได้โหด แล้วมันลงได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่น่าเหมาะ กับการลงบอลถ้วยเท่าไหร่ ใช่ครับมันมี stat ที่โอเค แต่ลงได้แค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นผมจึงไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ความสามารถเนี่ยอยู่ระดับ rank B นะฮะ แต่ว่าผมให้ rank C นะครับ เนื่องจากความคุ้มค่าในการบิวนะฮะ ไม่เหมาะครับ ข้ามไปเลยได้นะฮะ ต่อมาครับมาดู2แฝดสุดโหดนะครับ สีฟ้านะฮะ2ตัวนี้มีความสามารถใกล้เคียงกันนะฮะ ไม่ใช่ความสามารถใกล้เคียง มี HA ที่คล้ายๆกันนะครับ แต่มี stat ที่แตกต่างกันครับ ตัวละครสีฟ้าครับ มันชื่ออะไรวะ ดูแป๊บ <laughs> คือหน้ามันเหมือนกันไง โอเค เควินนะฮะ เควินเนี่ยจะเก่งกว่าเอริก ความสามารถเหมือนกันคือมีเทพอ่านทาง 55% และมีบวกผู้เล่นยูเยอรมันด้วย 1% นอกจากนั้นนะครับยังมี burn stamina นะครับ และค่าลูกยิงบนพื้นนะฮะ ตัวละครนี้เนี่ย ถามว่าเป็น top ของบอลถ้วยไหม ใช่ครับ มันคือตัว top ของบอลถ้วยแน่นอน ขนาดลนบอลจัดอันดับยังถือว่าโหดเลยครับ ระดับ S นะครับ และตัวต่อมาสีเขียวใกล้เคียงกันแต่ stat ต่ำกว่านะฮะ ผมจึงให้ rank A นะครับ ก็ถือว่าเป็นแพ็คคู่เยอรมันนะฮะที่ดีมากๆ เก่งนะฮะ แล้วก็มีบวกเยอรมันนอกด้วย ถ้าลง 2 ตัวก็บวกเยอรมัน 2% บวกกับ muller นะ muller มันก็บวกยุโรปด้วยแก๊งรอบนี้แก๊งเยอรมันโคตรน่าใช้นะฮะ ต่อมาครับก็คือตัวละครอย่างเจนติเล่นะฮะ ตัวละครอย่างเจนติเล่ครับ มีความสามารถในการฆ่าผู้เล่นลาตินอเมริกาเหนือและลาตินอเมริกานะครับ ก็เอาจริงๆตัวนี้ ความจริงเมื่อก่อนมันได้ rank มากกว่านี้นะ แต่พอดีว่าเจนติเล่รอบนี้อย่างที่ผมบอกว่า ตัวละครกองหลังตัวเลือกมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมให้แค่ rank B นะฮะ คือมันก็เก่งแหละ stat โอเคแหละ แต่โอกาสที่มันจะ stat ทำงานเมื่อเจอผู้เล่นลาตินอเมริกาเหนือ รอบนี้ผู้เล่นลาตินเนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วก็ต้องอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างยากไปหน่อย ค่อนข้างยากไปหน่อยนะฮะ ต่อมาครับมาดูตัวละครเยอรมันอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือคาวนะครับคาวครับเป็นตัวละครที่มี stat ที่เยอะนะฮะแต่ไม่ได้มีบวกนอกอะไรมากมายนะครับ แต่ถึงแบบนั้นนะครับ ตัวละครนี้ยังมี debuff นะฮะ debuff ผู้เล่นญี่ปุ่น 2%ซึ่งเป็น debuff นอกนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เกี่ยวกับบอลคือมันใช้บอลไม่ได้เนาะ ส่วนที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการเพิ่มเกรด full power 25%นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีใช้ได้ทีเดียว แต่ผมบอกเลยว่า
防护线，这个呢也是反装防护线。
stat ของมันนะฮะ เป็นอะไรที่ ไม่มีบวกเลยเนี่ย มันจึงสู้ตัวละครอื่นๆ ที่มีให้เลือกเนี่ยยากมากๆ เพราะฉะนั้นตัวละครนี้ผมว่ามันเก่งแค่ระดับ ไม่ C ก็ B แหละ แต่ที่ผมยังให้ B เพราะว่ามันมีเพิ่มเกรด full power นะฮะ ความสามารถเนี่ยไม่เท่าไหร่เลย ไม่มีบวกพลังเนาะ ก็น่าจะเป็นกองหลังทั้งหมดที่มีมีไทเกอร์บานอีกตัวหนึ่งคือไทเกอร์บานเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เรียกว่ากองหลังก็ไม่เต็มปาก คือมันแทบทุกตำแหน่ง เอาเป็นว่าเริ่มกันที่กองกลางแล้วกันนะฮะ กองกลางตัวแรกนะครับ ไทเกอร์บานครับ ไทเกอร์บานครับ เมื่ออยู่ในเกรด full power ครับ บวกพลัง 25%ครับ ค่าลูกยิงที่ไม่ใช่บนลอยและมีเทพอ่านทางนะครับ นอกจากนั้นยังบวกพลังเควินกับเอริกชมิดครับ แม้พลังจะไม่ได้พุ่งพล่านมากมายนัก คือพลังไม่ได้โหดมากมายนะ แต่ว่ามันมี option ค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าเล่นเป็นกองกลางเนี่ยผมให้ rank A ยังได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดจะเล่นเป็น DM คืออย่างที่ผมบอกว่ากองหลังเก่งๆมันเยอะ ตัวเลือกเยอะ ผมก็ให้ประมาณ rank B นี่แหละฮะก็เกรดตกมาจากคราวที่แล้วเนาะ คือตัวเลือกดีๆมันเยอะสำหรับกองหลังหรือแนวรับ เกรงใจนี่ <laughs> ต่อมาครับ กองกลางตัวถัดไปนะครับ ก็เอาไปเริ่มกันที่กองกลางญี่ปุ่นนะไล่ไป กองกลางญี่ปุ่นนะครับพี่พระเอกของเราครับ พระเอกของเราเคยอธิบายให้หมดแล้วนะฮะตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีนะฮะมีความสามารถที่เก่งและมีพลังยิงที่รุนแรงนะฮะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครกองกลางที่ยิงแรงที่สุดในบอลถ้วยครั้งนี้นะฮะ และแน่นอนครับเป็นตัวละครที่ลิงก์ค่าหลายๆตัว ความสามารถก็จะทำงานเมื่อเจอผู้เล่นญี่ปุ่น แล้วก็จะบวกนู่นนี่นิดหน่อยเช่น ผู้เล่น <coughs> ความอึดเหลือน้อย พลังงานเพิ่มเนาะ หรือแพ้การประกบคู่ก็จะบวกพลังอีกนิดหน่อย ส่วนตัวผมถือว่าเป็นซึบาสะที่เก่ง ใช้งานได้จริงนะฮะหากใครที่จะใช้ซึบาสะนะครับ ก็ ใช้ทีมญี่ปุ่นก็ต้องเป็นซึบาสะนะฮะ ต่อมาครับมาดู misaki ครับตัวละคร misaki นะครับเป็นตัวละครที่มี stat ที่ไม่เยอะนะฮะแต่โดดเด่นที่ค่าส่งครับเมื่ออยู่กับซึบาสะนะครับจะบวกพลัง 20% แน่นอนว่ามันเข้าคู่กันอยู่แล้วมีความสามารถในการบวกเกรด full power นะฮะ 10% เมื่อชนะ match up ครับและปลุกใจผู้เล่นญี่ปุ่นด้วยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวหนึ่งใน key หลักนะฮะ ในการเล่นทีมญี่ปุ่นแน่นอนนะฮะ นอกจากนั้นครับยังมีบวกท่าประสานอีกด้วย ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งนะ คืออาจจะไม่ได้ครบเครื่องมากมายนักแต่คือเด่นไปเลยคือเรื่องส่ง แล้วถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกว่าบอลถ้วยเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวครบเครื่องนะครับถ้าคุณได้ match up กับ forward หรือ AM ที่ไม่ได้มีความสามารถด้านเกมมารับนะฮะ misaki ก็จะผ่านได้อย่างง่ายดายนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะแกนหลักของทีมญี่ปุ่นครับรอบนี้นะ misaki ครับ ต่อมาครับมาดูอาโออิชินโงนะครับอาโออิชินโงตัวนี้ครับมีความสามารถด้านการเลี้ยงที่ดีนะฮะ แต่ด้านอื่นก็ไม่เท่าไหร่ครับ ความสามารถอื่นๆนะฮะก็มี burn stamina คู่ต่อสู้เนาะ 20% นะครับ auto ตัดบอล 80% แล้วก็เจอผู้เล่นสโมสรบวกพลัง 10% รอบนี้ไม่ได้มีผู้เล่นสโมสรเยอะเท่าไหร่นัก ผมให้อยู่ในระดับ rank B แล้วกันสำหรับตัวนี้นะ คือเลี้ยงบอลมันก็ดีแหละมันก็ดี แต่ทางที่ดีเอาเป็นส่งดีกว่าง่ายดี <laughs> ส่งผ่านไปหน้ากรอบเขตโทษอะไรเงี้ยแล้วต่อมาครับมาดูตัวส่งกันบ้างครับอย่างมัตสึยาม่านะครับมัตสึยาม่าสายส่งครับมีพลัง status ที่ใช้ได้แม้จะไม่ได้โดดเด่นมากนะฮะ ก็ถือว่าเป็น misaki downgrade ก็ได้นะครับ ตัวละครนี้นะครับมีบวกท่าไม้ตาย 20% ตลอดเวลาทำให้ตัวนี้ full ตลอดเวลานะครับนอกจากนั้นยังมีความสามารถในการโยนบอลสูงนะฮะหลายคนอาจเอาตัวนี้ไปเข้าคู่ กับตัวละครที่เล่นบอลสูงก็ได้ ส่วนตัวนะฮะผมว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ใช้งานง่ายนะครับแม้จะไม่ได้เก่งมากมายนะฮะ มันก็ยังละคนระดับกับ misaki อ่ะคือ misaki มันโหดกว่าเยอะเอาไป rank B <laughs> แต่ละตัวเนาะแต่ละตัว เกรดมันก็ประมาณนี้แหละ rank B ก็ถือว่าใช้ได้แล้วอย่าไปคิดเยอะอย่าให้เป็น rank C ก็แล้วกัน ต่อมาครับมาดูตัว stat โหดๆดีกว่าคือมันโหดจริงนะ stat มันโหดกว่าไอ้พวกที่ปรับมันนานหรือมันลงอีกครั้งนั่นก็คือเฟเดริกครับเฟเดริกสีแดงนะฮะเป็นตัวละครที่ ถูกลืมหลายคนลืมไปแล้วว่ามีตัวละครนี้อยู่ในเกมแต่ถ้าเทียบ stat กับพวกมัตสึยาม่าเนี่ยมันคนละเรื่องแม้ว่ามัตสึยาม่าจะมีบวกพลังตลอดเวลา มันก็เท่านั้นตัวละครนี้นะครับมีความสามารถที่ดีมากๆก็คือเมื่อลงคู่กับ levin บวกพลัง 10% ถ้าคุณเล่นทีมยุโรปนะฮะคุณต้องใช้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้เหลือตัวไม่พอนะฮะ นอกจากนั้นครับยังมีเทพอ่านทางอีก 30% ครับส่วน ความสามารถอื่นๆนะครับเมื่อมีผู้เล่นฝรั่งเศสนะครับลงในสนาม1ตัวนะฮะก็จะบวกพลังอีก 5% คือมันเป็นอะไรที่งงมากๆนะตอนที่ออกมาครั้งแรก ผู้เล่นฝรั่งเศสอะทำไมต้องเป็นฝรั่งเศสในเมื่อมึงเป็นสวีเดน แต่ก็ไม่ได้สำคัญมากนะฮะไม่ได้สำคัญมากครับ เป็นว่าตัวนี้นะครับผมให้อยู่ในระดับ rank A ครับ แม้ความสามารถต่างๆจะไม่ได้ดูดีมากเหมือนไอ้พวกตัวนี้ หรือตัวนี้คือพลังมันเยอะไง stat แม่งเยอะ stat เยอะใช้ง่าย rank A นะฮะรอบนี้ยุโรปเก่งหลายตัวครับต่อมาครับมาดูกองกลางนะฮะตัวถัดไปกัปตันทีมนะฮะ levin ครับ ก็สำหรับ levin เนี่ยเป็นกองกลางกับกองหน้านะ สองตำแหน่งแต่เท่าที่ผมมองที่ stat เนี่ยมันน่าจะเป็นกองกลางมากกว่าครับตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่มี stat สูงอีกแล้วนะครับแม้จะไม่ได้มีบวกเพิ่มอะไรที่รุนแรงนัก พลังยิงพอมีนะครับแต่ถ้าใช้ยิงจริงๆผมว่าไม่น่าพอนะมี burn stamina 15% นะครับเทพอ่านทาง 20% เลี้ยงไกล5เท่าเหมาะแก่การเป็นตัวทำเกมมากกว่าครับแม้ stat ยิงจะเยอะที่สุดนะครับแต่ก็เยอะกว่าไม่มาก หากคุณคิดจะใช้เป็นตัวยิงไม่มีประโยชน์แน่นอนแต่ถ้าคุณคิดจะใช้เป็นตัวทำเกมนะครับ AM อะไรพวกนี้มันจะเป็นตัวที่มีประโยชน์นะฮะ ผมให้อยู่ระดับ A นะครับสำหรับ levin stat เยอะ stat เยอะ คือ stat เยอะไว้พวกญี่ปุ่นรอบนี้ stat ไม่เยอะเท่าไหร่ ต่อมาครับมาดูกองไกลตัวหนึ่งลาสันครับเป็นตัวละครที่คล้ายๆกับ levin ครับแต่ว่า มีท่าที่น้อยกว่า ตัวละครนี้นะครับมี stat ที่เยอะนะฮะเยอะ มีความสามารถก็คล้ายกับเฟเดริกครับก็คือเมื่อลงคู่กับ levin บวกพลัง 10% นะครับบวกเกจ full power ไม่ใช่บวกเกจ full power เมื่อเปิด full power นะครับจะบวกพลัง 5% ครับ มีฟื้นตัวไว 80% นะครับอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ เพราะเป็นตัวละครที่มี stat เยอะนะ แล้วก็ ผมให้อยู่ระดับ A ได้ไหมตัวนี้ ได้นะผมว่ารอบนี้ยุโรปมา ยุโรปโหดครับ stat มันก้ำกึ่งระหว่าง A กับ B นะแต่ผมให้ A ได้เพราะว่ารอบนี้ยุโรป combo นะฮะโหดจริงโหดจังนะฮะไปครับแก๊งสวีเดนครับขึ้น rank A นะฮะ ต่อมาครับมาดูตัวละครจีนกันบ้างครับ อย่างเซี่ยวจุงกัวนะครับเซี่ยวจุงกัวนะครับเมื่อเทียบกับตัวยุโรป 3-4 ตัวที่ผมพูดมาถือว่า stat น้อยกว่าค่อนข้างเยอะครับตัวละครนี้ครับมีความสามารถครับเมื่อเจอกับผู้เล่นญี่ปุ่นบวกพลัง 15% แต่รอบนี้ผู้เล่นญี่ปุ่นไม่เยอะนะฮะ เมื่อประกบคู่นะครับ มันจะมีลด stat นะแต่ต้องประกบคู่เท่านั้นลด 20% กับลด 15% ซึ่งโอกาสเกิดเนี่ย 50% กับ 50% ก็คือมีโอกาสเกิดเต็มที่ก็ 35% ลด stat ซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องไปเสี่ยงไงมันต้องไปเสี่ยงไง จะมีข้อดีอยู่บ้างก็คือมี ผนึกท่าไม้ตายนะครับคู่ต่อสู้ 70% ส่วนไอ้ auto ตัดบอลเนี่ย 3% เนี่ยมึงเอามาทำไมก็ไม่รู้นะฮะบวกให้เพื่อนร่วมทีมนะครับตั้ง 3% ก็ถือว่าอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อย stat ก็ไม่ได้เยอะมากอยู่แล้ว แล้วเจอกับผู้เล่นญี่ปุ่นบวกพลังอย่างเจอกับผู้เล่นยุโรปไม่บวก ก็ทำให้ตัวนี้ค่อนข้างลำบากแน่นอนสำหรับถ้วยนี้ก็อยู่ rank B ไปนะฮะ rank B นะครับรอบนี้ไม่ค่อยมีขยะนะฮะ ถือว่าใช้ได้เกือบทุกตัวเนาะ กองกลางหมดยังวะ เหลือเชสเตอร์อีกตัวนึงเชสเตอร์นะครับเป็นตัวละครที่ เคยลงมาแล้วเนาะแล้วก็มี status ที่ถือว่าดีถือว่าเก่ง ยุโรปรอบนี้ stat สูงทุกตัวครับ ก็สำหรับเชสเตอร์สีแดงนะฮะ มีความสามารถ burn stamina คู่ต่อสู้นะครับ 15% นะครับนอกจากนั้นนะครับ มีเทพอ่านทาง 20% และมีเจอ AMDM บวกพลัง 20% ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ใช้งานง่ายครับนอกจากนั้นนะครับยังมี hotline ให้ forward ด้วยซึ่งฮอตไลน์น่าจะเป็นฮอตไลน์ตัวเดียวมั้งของบอลถ้วยครั้งนี้นะครับ stat นะครับที่ถือว่าใช้ได้และเมื่อ passive ให้ A ทำงานนะครับจะเก่งมากๆก็ถือว่าอยู่ระดับ rank A ได้เลยนะครับสำหรับบอลถ้วยครั้งนี้นะฮะโอ้โหทีมยุโรปดีจริงๆนะครับมาดีจริงๆน่าใช้น่าเล่นน่าโดนนะฮะสำหรับทีมยุโรปครับ ต่อมาครับมาดูกองกลางอีกตัวหนึ่งครับ diaz นะฮะเอามาผิดตัวหรือเปล่าไม่น่าผิดหรอก diaz เวอร์ชั่นเก่าแก่เก่าเก่าชิบหายนะฮะ ได้รับการปรับความสามารถตัวละครนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเจอกับผู้เล่นสีแดงนะครับ บวกพลัง 10% เปิดเกต full power บวกพลังอีก 20% นะฮะ status ถือว่าใช้ได้แต่ที่สำคัญคือมันมีเลี้ยงบอลไกล 5 เท่าหากใครคิดเอาไว้ทำเกมแบบเป็นสาย เลี้ยงแล้วโยนเข้าไปเปิดไปหม่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนตัวมันเดียวดายไปหน่อยเนาะมันไม่ได้มี buff บวกอะไรคืออย่างรอบเนี้ยยุโรปมันบวกขั้นเชอะเย็นเนี้ยบวกเยอรมันเนาะ muller บวกยุโรปอะไรพวกนี้ก็จะได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขา อันนี้มีรถญี่ปุ่นด้วยปะที่ผมจำได้ อย่างนี้แล้วกันเอ๊นะฮะ เก่งละเก่งแต่ มันอยู่ผิดที่ผิดทางไปหน่อยรอบนี้แก๊งลาตินมาน้อยเพื่อนมาน้อยต่อมาครับมาดูกองกลางตัวสุดท้ายนะ ก็คือจุนครับจุนครับเป็นตัวละคร super sub นะฮะเพราะฉะนั้นเกรดมันก็จะไม่ดีแน่นอนแต่มาเมื่อเทียบกับอูราเบะก็ยังถือว่าเก่งกว่าครับ มีความสามารถนะครับในการเป็น super sub nerf ดีจริงๆก็คือ มันไม่ค่อยมีโล่ไงมันไม่ค่อยมีโล่ไงมันใช้บอลไม่ได้เนาะตัวละครนี้จะมีความสามารถในการลด status ผู้เล่นต่างชาติ 2% นะฮะนอกจากนั้นครับยังบวกพลังผู้เล่นมัธยมต้นอีก 2% ด้วยซึ่งอาจจะมีผลน้อยหน่อยนะอันหลังนี้ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ เก่งไหมมันก็เก่งใช้ได้แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า ก็ไม่เท่าไหร่ ตัวเนี่ยผมว่ามันอยู่ rank C ได้เลยนะ แต่ว่ามันยังมี-2 non Japan ก็เป็น rank B แล้วกัน super sub ถ้าใครคิดจะปั้น เอามาไม่ต้องตีบวก4ก็ได้เอามาลงยืนเป็น พระประธานลดพลังคู่ต่อสู้นิดหน่อยก็ยังดีประมาณนี้นะฮะแต่ความเก่งของมันเนี่ย rank C เลยนะ ไม่เท่าไหร่ ความเก่งกับความคุ้มเนาะ เหลือแต่กองหน้าแล้วนะฮะ กองหน้ารอบนี้ครับมีหลากหลายสัญชาติครับมาดูกันที่ผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับมาตัวเดียวนะครับ พี่โฮงครับพี่โฮงครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ยิงแรงที่สุด อีกแล้วคือเฮียวงะมันก็อย่างนี้แหละเน้นยิง วันด้วยครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นเดอะแบกของทีมญี่ปุ่นนะ คือทีมญี่ปุ่นตัวอื่นอย่างซึบาสะเนี่ยมันก็ยิงได้นะแต่ถ้าเกิดจากคนชอบใช้กองหน้าเนี่ยก็ถือว่าดีที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วสำหรับญี่ปุ่น เมื่อลงกับผู้เล่นญี่ปุ่น3คนขึ้นไปนะฮะ บวกพลังครับ 20% เจอกับผู้เล่นสกัดบอลนะครับบวกอีก 20% จะทำให้ สิ้นคิดได้มากขึ้นก็คือ ยิงไกลยิงฝ่ายิงอะไรทะลุบล็อกอะไรพวกเนี้ยแล้วรอบนี้รู้สึกจะไม่มีผู้เล่นสกัดบอลด้วยเนาะทำให้ใช้ง่ายมากขึ้น มีประกบมีอ่านทางประกบผู้นะฮะเทพอ่านทางอีก 10% ก็ถือเป็นตัวละครที่ดีนะขึ้นระดับ A ได้สบายๆครับ สบายๆเลย เชียวงานนะฮะต่อมาครับมาดูมาคัตครับรอบที่แล้วนะมาคัตไม่มีเชสเตอร์นะครับรอบนี้นะครับมาคัตมีเชสเตอร์เมื่อลงคู่กับเชสเตอร์นะครับ จะบวกพลัง 10% แต่ผมขอบอกว่าแม้มันจะลงคู่กับเชสเตอร์นะฮะ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากครับ เพราะเหตุผลหลักๆคือมาคัตนะครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเล่นบอลสูงที่ดีนะฮะและเมื่อเล่นบอลสูงที่ดีมักจะออกท่าบอลสูงเยอะๆถูกไหมครับบอลสูงมันก็จะแรง แต่ตัวนี้ครับมี ล็อกบอลต่ำหากคิดใครคิดจะใช้จริงๆก็ต้องไปสุ่ม random เอาคืออย่าไปอัพ HA ร้องขอบอลต่ำอ่ะคือต้องอัพ HA ไม่ครบอ่ะแล้วไปเล่นบอลสูงเอาซึ่งผมว่ามันยุ่งยากไปหน่อยถึงจะมีเชสเตอร์ผมก็ว่ามันเป็นตัวที่ไม่น่าใช้เอาจริงๆไม่น่าใช้ ไม่เข้าใจเหมือนกันต้องทำเพื่ออะไร ล็อกบอลสูง โอเคผมให้เกรดนะครับ เกรดนะครับจากค่อนข้างแปลกนิดหนึ่งสำหรับมาคัตนะครับถ้าคุณ full นะ ถ้าคุณใส่ HA จนครบนะฮะก็คือล็อกบอลต่ำ 80% มันก็จะอยู่ระดับ B นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นมาคัตพิการคือปรับ HA ไม่ครบก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้อยู่ตรงนี้ไปก่อน ก็คือไปลุ้น 50-50 เอาบอลสูงเอาอะแต่ถ้าเกิดคุณปรับ HA ไปแล้วมันล็อกบอลต่ำ 80% เนี่ยมันจะกากลง อัพเต็มกากลงแปลกไหมฮะนั่นแหละครับอัพเต็มแล้วกากลง แล้วก็มาดูตัวต่อมานะครับ แต่ว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของบอลถ้วยครั้งนี้ก็ว่าได้ ชไนเดอร์ครับชไนเดอร์นะฮะเป็นตัวละครที่ ใช้งานง่ายใช่ใช้งานง่าย เมื่อมีผู้เล่นยุโรปสายพละกำลังนะครับ2คนขึ้นไปรวมตัวเองก็เป็น3ตัวมันทำได้อยู่แล้วนะฮะ muller เชสเตอร์ชไนเดอร์ครบเลยบวกพลัง 20% นะฮะ เลี้ยงไกล5เท่าชิ่ง 1 2 25% กันการบล็อกท่า1ท่า มันฟูตลอดเวลาพลังยิงของมันนี่ระดับเฮียวงะเลยพลังยิงระดับเฮียวงะเลยนะ แต่ต้องใช้ท่าใหญ่นะฮะ จากตัวละครที่มีมันใช้ท่าใหญ่ได้อยู่แล้วนะฮะเอาเป็นท่าที่หาไม่ยากก็ท่า3ตัวก็ได้5 4 5ที่ใช้คาวเนาะ ใช้คาว แล้วก็ไทเกอร์บานปะ3ตัวผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว น่าจะมีกันอยู่แล้วถ้าใครมีท่าตัวดีสีเขียวซ้ำหลายๆตัวใช้ท่ายิงไกลก็ได้ หรือจะเล่นท่าวอลเล่ก็ได้ถ้าใครมีท่าดีๆนะ ตัวละครนี้น่าจะเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุด ถามว่าทำไมมันเก่งที่สุดมันเลี้ยงไก่มันชิ่งไก่มันใช้ง่ายจริงนะมันใช้ง่ายจริงๆแล้วมีการบล็อกท่าด้วยเลือกถูกนี่หลุดไปถึงโกแน่นอน นะครับ rank S นะครับความแรงอาจจะไม่ใช่ rank S นะแต่ใช้ง่ายจริงๆนะครับสำหรับชไนเดอร์ตัวนี้แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ combo ยุโรปนะฮะมีบวกพลังครับ ต่อมาครับมาดูไปเล่นลาตินนะฮะริวาลครับ ริวาลตัวนี้จะเก่งนะครับเมื่อเจอกับผู้เล่นสายรับบอลครับ เมื่อเจอกับผู้เล่นสายรับบอลนะฮะจะทำให้ตัวนี้เป็นตัวละครที่ยิงแรงที่สุดตัวหนึ่ง ของบอลถ้วยครั้งนี้นะฮะ เมื่อเจอกองหลังก็จะบวกพลังอีก 20% ครับจะทำให้ตัวนี้ ผ่านกองหลังได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะ แต่ว่าปัญหาของมันนะครับมีอยู่อย่างหนึ่งครับมันไม่ได้เหมือนชไนเดอร์คือท่าแม่งหาค่อนข้างยากนะครับสำหรับ อะไรนะคอร์สฮอกปะคอร์สฮอกที่ยิงที่คู่กับซึบาสะ มันเป็นท่าที่ใช้คู่กับซึบาสะ แล้วก็อยู่ใน deck ดีมเท่านั้น จะไปใช้ท่าตัวดีมเก่าก็ได้นะแต่ก็ต้องใช้ชไนเดอร์อยู่ดี ผมว่าเป็นริวอลที่ดีนะแต่ยังไม่ถึงระดับ top จัดไปครับส่วนซาตาน่านะครับเคยวิเคราะห์ไปแล้วเป็นหนึ่งในตัวที่ยิงแรงที่สุดนะครับอยู่ระดับ A ครับต่อมาครับมาดู เบลคานนะครับ super sub ป่ะวะผมก็จำไม่ได้น่าจะ super sub แหละ เก่งไหมเก่ง ใช้ง่ายไหม เอาจริงๆ อย่างที่ผมบอกเหมือน super sub ทุกตัว เล่นบอลถ้วยน่ะ บวก4ทั้งที บวก4ทั้งทีมันก็ควรใช้ได้เยอะๆใช้ได้นานๆนะฮะ โอเค ตัวนี้ไม่โหดเท่าไหร่ละ โหดน้อยลง ลืมไปนะฮะสำหรับเบาคานนะครับ โอเค มันเล่นลูกกาอากาศได้ก็จริงนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะใช้ท่ายิงที่แรงที่สุด มันก็ต้องใช้คู่กับ โอไวรันป่ะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ ไม่ค่อยได้ดูตัวนี้เท่าไหร่ เอาเป็นว่า หลัง A แล้วกัน หากใครจะใช้ได้นะ เก่งอยู่ เบาคาน ความสามารถอะแรง A ได้ แต่ผมให้แรง B นะฮะ เพราะว่ามันลงในครึ่งเดียวไง ไม่ค่อยคุ้ม ความคุ้มไม่ค่อยมี และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ของการตัดเกรดตัวละครบอลถ้วยนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะฮะสำหรับการเรียงตั้งแต่โกกองหลังกองกลางไปถึงกองหน้านะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับชไนเดอร์เก่งนะ ใช้เถอะ เลี้ยงไก่ชิงไก่ใช้ง่ายด้วย ดี number one <laughs> ไปแล้วครับ